สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม First นะครับในรายการ ThePeak Talk ครับ วันนี้ครับผมมีข่าวมาอัปเดตนะครับล่าสุดเลยนะครับเกี่ยวกับข่าวลือนะครับเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด ครับ ซึ่งเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องนะครับในสไตล์ของ Rangefinder ครับก็มันจะมีประวัตินะครับมาอย่างค่อนข้างจะยาวนานนะครับตั้งแต่ เอ็ม ทู เอ็ม ทรี มานะครับจนกระทั่งในช่วงยุคประมาณ เอ็ม เจ็ด เอ็ม แปด นะครับก็ได้ปรับนะครับจากกล้องฟิล์มนะครับมาเป็นกล้องดิจิตอลครับแล้วก็โดยล่าสุดนะครับที่เปิดตัวออกมาครับก็คือเจ้าตัว เอ็ม สิบ อาร์ นะครับซึ่งมันจะเป็นกล้องตัว Rangefinder นะครับที่มีความละเอียดพิกเซลนะครับประมาณ สี่สิบ กว่าล้านพิกเซลครับในวันนี้ครับก็มีข่าวนะครับว่าทาง Leica ครับจะเปิดตัวเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด นะครับออกมาซึ่งตอนนี้นะครับด้านสเปคเท่าที่ผมได้ดูนะครับก็มันจะมีการอัปเกรดนะครับขึ้นใหม่ค่อนข้างจะเยอะเลยเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างมาพูดถึงด้านเซนเซอร์นะครับของเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด กันก่อนครับเจ้าตัวเซนเซอร์นะครับของเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด นะครับยังไม่ได้บอกรุ่นนะครับหรือว่าบอกอะไรนะครับแต่มันแจ้งว่านะครับว่าได้ใช้เซนเซอร์นะครับที่มีความละเอียดสูงถึง หกสิบ ล้านพิกเซลครับแต่ผมไม่ชัวร์นะครับว่ามันจะมาในอัตราส่วนไหนครับเพราะว่าในตัวนี้นะครับในมันเขียนว่า resolution law นะครับคืออาจจะเป็น สามต่อสอง นะครับตัวพิกเซลตัวนี้นะครับจะมีค่าสูงสุดนะครับที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับก็อาจจะเป็นเซนเซอร์ประมาณ หกสิบ ล้านพิกเซลนี่ครับที่มีอัตราส่วนแปลกๆนะครับแล้วก็ถ่ายนะครับเป็น สามต่อสอง นะครับได้ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับนอกจากนี้นะครับก็จะไม่มีเจ้าตัว Leica Base Plate นะครับเหมือนเจ้าตัว Leica คิว ทู ครับและแน่นอนครับด้วยความที่เป็นกล้อง Rangefinder นะครับมันจะไม่มีระบบกันสั่นนะครับภายในตัวส่วนด้านอื่นๆครับอย่างเช่นเจ้าตัว Tethering Support นะครับตัวนี้ก็จะรองรับนะครับเจ้าตัว Tethering Support ด้านปุ่มโฟกัสนะครับจากปกตินะครับเจ้าตัว Leica เอ็ม สิบ ครับจะอยู่ด้านหลังเนาะตัวนี้ครับจะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับตรง top กล้องนะครับแล้วก็ด้านพอร์ตตัวนี้นะครับก็จะ support นะครับเจ้าตัว ยู เอส บี ซี พอร์ตนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นกล้องที่ออกมาใหม่แล้วก็ให้เทคโนโลยีนะครับที่ค่อนข้างจะใหม่และแน่นอนนะครับเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับก็จะมีทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth ครับแต่สิ่งที่ผมรู้สึกนะครับว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือเจ้าตัวแบตเตอรี่ตัวใหม่ครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับที่ชื่อว่า บี พี เอส ซี แอล เจ็ด นะครับแบตเตอรี่แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ charger ตัวใหม่นะครับก็คือเจ้าตัว บี ซี เอส ซี แอล เจ็ด เหมือนกันนะครับก็ผมยังไม่รู้สเปคนะครับของเจ้าตัวนี้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับที่มันมีความทนทานนะครับมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว VisoFlex รุ่นใหม่นะครับถามว่า VisoFlex คืออะไรนะครับ VisoFlex นะครับคือช่องมองภาพ EVF นะครับที่ต่อมาด้านบนนะครับจะเป็นรุ่นใหม่โดยทางทาง The New Camera นะครับได้แจ้งว่ารุ่นนี้นะครับยังสามารถใช้กับเจ้าตัวกล้อง Leica เอ็ม สิบ ได้ครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะมีการอัปเกรดไปในส่วนไหนบ้างครับด้านกำหนดการเปิดตัวนะครับของเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด ตัวนี้ครับก็ยังไม่ได้มีประกาศอะไรออกมาชัดเจนนะครับแต่ทาง The New Camera นะครับก็ได้แจ้งว่าจะเป็นแบบ coming soon นะครับก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนมกราคมนะครับของ ต้นปีหน้านะครับ ก็น่าจะได้เห็นตัวจริงนะครับของเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด กันครับแต่สิ่งที่น่าสนใจในข่าวนี้ข่าวหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัวช่องมอง Rangefinder นะครับของเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด ครับ จะมีเจ้าตัว EVF นะครับมาให้ภายในตัวผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะเป็น EVF เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Rangefinder บวก EVF เหมือน ในซีรีส์พวก Fujifilm นะครับที่เป็น X-Pro ทรี Series นะครับ ก็อันนั้นครับก็จะมีช่องมองนะครับเป็น Rangefinder นะครับแล้วก็มี EVF ในตัวครับ ก็ผมคิดว่านะครับถ้ามันทำได้ครับก็น่าจะเป็นกล้องที่เออหลายคนอยากได้ แล้วก็มันน่าจะเจ๋งมากๆเลยครับสำหรับคนที่ใช้ Leica ครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับของเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด ครับ ก็ใครนะครับที่ถือ Leica ตัวไหนกันอยู่นะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับว่าเออเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด นะครับเราอยากได้อะไรนะครับเข้ามาใส่ในตัว Leica M สิบเอ็ด แล้วก็เออคิดว่ามีอะไรควรจะปรับปรุงนะครับในเจ้าตัว Leica M สิบเอ็ด ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วกด Subscribe นะครับไปช่อง The Peak ของเราด้วย ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับจากช่อง The Peak ขอตัวไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ